ใกล้จะถึงแล้วเนาะ
อือฮะ ใกล้ถึงแล้วใกล้จะลงลิฟต์แล้ว
Oh, it's so beautiful here. My goodness.
เดี๋ยวขอปิดก่อนแป๊บนึงอ้าปัก
Really beautiful.
เจ็บ กูกว่าจะได้ครึ่งวันเลยนะกว่าจะยืนได้อ่ะ
แต่มึงเหมือน pick up เร็วกว่า
ไม่ไม่หนัก
หรือเปล่า เกโก้นิ่ม ไปเลย
ว้า โอ้ยพระเจ้า
เฮ้ย เดี๋ยวถ่ายให้ได้ไปเลย
ว้า
เยี่ยมมาก โอ้ยลงไปที่จุดเกียร์ลุก ลงตัวลงไปเลย ลงตัวลงไปเลย ไป ไป Is it your hat?
ดำ ลูกนี้กลมแน่เลย อย่าด่า
ไปเลย
งี้นะ
เนี่ยไม่ต้องข้างหลังข้างหน้าตรงข้างหน้ามึงน่ะเอาไว้ข้างหน้ามึงน่ะเออตรงนี้
โอ้
นี่อะ เอาลงอีกเออ เนี่ย พลิกต้องหน่อยพลิกต้อง เออ
โอ๊ย โอ๊ย
น้ำไปอย่าเพิ่งเบรกนะ
เหรอเราไปทางไหนอ่ะ
พลิกต้อง นี่เออ มันต้องเป็นอย่างนั้น
เหรอ โอ้ยเสียวอ่ะ
โอเค ข้างหน้า
น่ากลัวมากเลย ใช่ ลงทางขวาเหรอ
อ่าฮะลงทางขวา เดี๋ยว โอเค go Okay, it's almost time. The park going to be closing. Oh, it is so cold and so icy.